สวัสดีกับคนที่ติดตามเก่าและคนที่ กำลังจะติดตามด้วยนะครับ กับผมช่อง AmeHomura นะครับ นี่ก็ลองเปลี่ยนวิธีพูดดูนะครับ มันเลยติดติดขัดขัดนิดนึงนะ วันนี้ จะไม่ได้มาเล่นด่านต่อนะครับ เพราะว่า มันติด ด่านนี้นะครับ ไปไม่รอดนะครับ นี่ครับด่านนี้นะครับ ด่านนี้ไปไม่รอดนะครับ เราจะเล่นให้ดูนะครับ ว่ามันไม่ได้เล่น เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งก่อนนะครับ รอให้ skill มีก่อนนะครับ เราต้องตีตัวนี้ก่อนนะครับ ชน โอ้ยเกือบไม่รอด มันตีที่เรา มันเป็นเลเซอร์นะครับ ตีที่เราสามารถฆ่าเราได้เลยนะครับ เนี่ยครับมันทีเดียวตายนะเลเซอร์สีม่วงเมื่อกี้นะครับ และสามารถเกิดได้แค่ครั้งเดียวนะครับ มันยากตรงนี้นะครับ บอกเลยว่ายากมากนะครับ
対象だ。
หลบก่อนนะครับ เราไม่ให้โดน damage นะให้ลูกแล้วให้เพื่อน ให้เพื่อนในทีมตีกันนะครับ
これはデータにバッチリな実験対象だ。
หลบระเบิดหลบระเบิด โอ้ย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 หลบระเบิด
これはデータにもならない。
เนี่ยมันจะยากตรงนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าจะผ่านยังไงนะครับ มีปะ อ๋อ
不足ない相手だよ。
โอ้ย เนี่ยมันจะยากตรงนี้นะครับ ทีเดียวตายนะครับ ผมไม่ผ่านตรงนี้นะครับ แต่ก็ กำลังฟาร์มอยู่นะครับเพื่อให้เรื่องสูงๆเนี่ยตีแรงขึ้นนะครับ มันจะได้ผ่านง่ายๆนะครับ แล้วทีนี้ ผมก็มาแก้ไขอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็จะมาสอน อีกอย่างหนึ่งนะครับผ่านด่านที่10นะครับ ด่าน10ด่านไหนว่า ด่านนี้นะครับ 10-4 นะครับโว10 10-4 นะครับ โดยการที่เราต้อง ไปด่านนี้ก่อนนะครับ ก็กลับไปด่านนี้ก่อนนะครับ แต่ว่ากลับไปด่านนี้ไปทำอะไรไปเอาดาบนะครับ ไปดาบตัวซามูไรนะครับผมก็ไปเอามาแล้วนะครับ จะสอนวิธีผ่านให้นะครับ เขาบอกว่าไปเอาดาบ เวิลด์นี้ก่อนนะครับ ต้องไปเอาดาบ ในเวิลด์นี้ก่อน แล้วค่อยไป อันนั้นนะครับ ไปเวิลด์ที่4นะครับ เป็นดาบเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ดาบที่ผมบอกว่าต้องสุ่มนะไม่ใช่นะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุกต้องขึ้นทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อนนะครับ พวกนี้ไม่สามารถโดนได้นะครับ หรือโดนโจมตีได้นะถ้าโดนโจมตีก็คือ alert เลยนะครับ เราจะไปยุ่งกับพวกมันนะครับ ตามมาเรื่อยๆนะห้ามกอนะครับ ใครที่เพิ่งมาเล่นห้ามกอนะครับ ใครที่ติดด่าน 10-4 เหมือนผมนะครับ เราดูแผนที่ก่อนนะครับ ต้องบังคับหนูก่อนปะ อ๋อต้องบังคับหนูก่อนนะครับ โอ้ยกระตุก มันต้อง เนี่ยมันต้องระเบิดตรงนี้ก่อนนะถึงจะไปได้นะครับ โดยต้องเอาไอ้หนูที่วิ่งที่ติดระเบิดเนี่ยครับวิ่งมาทางนี้นะครับ แล้วก็ระเบิดตรงนี้นะครับ พอระเบิดเสร็จปุ๊บเราก็มาทางนี้นะครับ ลงไปข้างล่างเลยนะครับ เราต้องเตรียมมอนก่อน
ガキを相手にする暇はない。
เพื่อที่จะได้ไปต่อนะครับแล้วก็ตก
小さな勝利、何の意味もない。
อันนี้เป็นสูตรนะครับ เป็นสูตรใช้กับอันนี้ได้นะครับ แมลงอัญมณีมิโนทอร์จิ้งจกเยลลี่สลาม คือตามนี้นะครับ แต่ผมจะบอกอีกทีนะครับว่าไปทำอะไรได้นะครับแล้วก็ มิโนทอร์จิ้งจกเยลลี่ แล้วก็แมลง มิโนทอร์จิ้งจกแล้วก็แมลงอ๋อโอเค คือมันเป็นสูตรไอ้นี่นะครับตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นสูตรอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปหาวิธีลองไปหาดูนะว่ามันคือสูตรอะไรนะครับ มันคือสูตรเปิดกล่องอันนี้นะครับ ที่ผมไปเอามาแล้วนะครับ โดยการที่เราต้อง โดดมาทางนี้ก่อนนะครับ เมื่อกี้เป็นแมลง มิโนทอร์ แล้วก็ จิ้งจกแล้วก็สลามนะครับ แล้วทีนี้ก็มาตรงนี้ต่อนะครับมิโนทอร์ จิ้งจก สลามแล้วก็ แมลงเพชรนะครับเราก็จะเปิด แล้วมันก็จะลง ไอ้ตัวนี้จะลงมานะครับ เราก็จะได้ไอ้นี่มานะครับดามานะครับ พอได้ดาบเสร็จแล้วเราออกตรงนี้นะครับ ช่วงไหนที่มันโหลดนานแล้วผมไม่พูดผมจะตัดออกนะครับ ก็เอามาทางนี้นะครับ เดี๋ยว แล้วก็ใครที่ อยากให้ด่านครบ100นะครับให้มาเอาของตรงนี้ก่อนนะมันจะมีหิน3ก้อนนะครับตอนแรกนะครับให้เราเอา2ก้อนนี้ออกนะครับ ก้อนที่ผมมีอยู่เนี่ย เอาออกนะครับแล้วก็เอาก้อนตรงกลางที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะครับ เอาออกมานะครับอย่าโยนทิ้งนะครับ ให้เราไปตรงนี้นะครับ ให้เราขึ้นตามมันตรงนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวตัว sniper มันจะยิงนะเราจะได้ของมาเพื่อไปด่านต่อไปนะครับ เป็นด่านเล็กนะครับด่านย่อย แล้วก็ ในทางด่านแต่ละด่านมันจะมีเดี๋ยวพูดค่อยพูดทีเดี๋ยวค่อยพูดทีหลังแล้วกัน ก่อนอื่นเลยเรามาตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเราก็ทำลายกล่องนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะได้มีขวดเบียร์มาอัน แก้ว น้ำลมนะครับ แก้วน้ำลมเพื่อ ไปไหว้หลุมศพตัวโจรสลัดนะครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับว่าหลุมโจรสลัดอยู่ตรงไหนนะครับ พอเรามาตรงนี้นะครับ รถมาจะหล่นนะครับเราก็เข็นรถม้าตรงนี้นะครับเพื่อช่วยเด็กนะครับ แล้วก็หนูตัวนี้มีไว้ทำอะไร มีไว้มาระเบิด หินตรงนี้นะครับแล้วก็ มาเข้าซอยตรงนี้นะครับ ใครไม่ผ่านนะครับ ใครไม่ผ่านตรงไหนนะครับ นี่คือขวดเบียร์นะมันจะดีเลยนะผมเปลี่ยนมาแล้วนะครับ อยากให้หนูที่มีระเบิดวิ่งผ่านตรงนี้นะครับเราจะ เป็นอีแมปนี้ครับแต่ผมนี้ผมผ่านมาแล้วนะครับมันก็เลยไม่มีให้ดูนะครับ ใครจะผ่านด่าน3ดาวก็ฟังให้ละเอียดนะครับ ห้ามกอนะครับ น่าจะเสียงบั๊ก ทีนี้มันจะมีคน อยู่ตรงนี้เราก็ช่วยเขานะครับ เดี๋ยวเขาเสร็จปุ๊บ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ จะมีบอกวิธีผ่านไปเรื่อยๆนะครับ เราขึ้นมาตรงนี้นะครับมันจะมี ตัวไฟรี่อยู่ตรงนี้นะครับตัวผู้อยู่ตรงนี้นะครับผู้ตัวสีเขียวธาตุดินนะครับ ที่มีท่าฮิวนะครับ ถือธนู ให้เราคุยกับเขาแล้วทีนี้ จะมีคน เราจะคุยไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะไล่เราไปนะครับทีนี้เราก็คุยกับ ชาวบ้าน พอคุยกับชาวบ้านมันจะบอกว่าให้เราไปทำอะไรตรงไหนมั่งนะครับ ทีนี้ ดาบเอาไปใส่ตรงไหน ดาบนะ มาตรงนี้นะครับ มาตรงนี้นะมันจะมีรูปปั้นอยู่ตรงนี้นะครับที่ part เท่าไหร่อะ ที่ world 10-4ที่อันแรกนะครับ ให้เรามาใส่ดาบตรงนี้แล้วมันจะมีแบบว่า เขาเรียกอะไร quick event time นะครับ ให้เรากดตาม ให้เรากดเลือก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 ตามนะครับ แล้วทีนี้เราเขาจะปลุกไอตัวซามูไรได้นะครับ ซามูไรที่เป็นผู้หญิงนะธาตุไฟนะครับ ก็ นี่ก็คงไม่มีอะไร ไม่มีอะไรแล้วนะครับเราก็แค่มาขึ้นเรือตรงนี้นะเพื่อผ่านด่านนะครับ อันนี้ผมผ่านแล้วนะครับ แล้วก็ผมจะอธิบายไม่หมดนะครับ ขออธิบายอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราทำ quest หมดแล้ว ในการที่เราต้องมี ไอ้สีเหลืองๆเนี่ยนะครับนี่เป็นรูปไอ้ลูกฮันเดหรืออะไรรูบิกอะไรสักอย่างเนี่ยครับ ไอ้เหลืองๆที่มันจะเก็บตามด่านละอันนะครับ ไอ้ที่มันมีที่มันแบบผ่าน quest อันหนึงมันจะให้มาอันหนึงนะครับ อันนี้มี7อันนะครับ แล้วต้องมีครบทั้งหมด <coughs> ขออภัยนะครับ แล้วต้องมีทั้งหมด6อันนะครับ6อันเพื่อมาคุยกับ ตัวนางฟ้านะครับ แล้วเราก็ทำ quest ไอ้ที่ชาวบ้านพูดนะครับ จะมีบอก ชาวบ้านจะบอกใบ้บางอย่างนะครับ ใบ้บางอย่างให้เรา ครับให้เราไปตามนั้นนะครับ แต่ทีนี้ หลุมศพโจรสลัดอยู่ไหน เดี๋ยวผมพาไปนะครับ กระตุก แล้วก็ลองเดิน ถ้าเกิดเราไม่แน่ใจก็เดินมามั่วเอาก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวปลุกค้างคาวนะครับ ตัวดูดเลือดนะครับ นี่อันนี้เลยนะครับ นี่มันจะเป็นรูปอันนี้นะครับ ที่ผมบอกให้ไปให้ตัว sniper ยิงนะครับ จะเป็นรูปทรงนี้นะครับ อันนี้เราให้เรามาปลุกตัวแวมไพร์นะครับ เพื่อได้ ไอ้ลูกบิกนะครับ ลูกคิ้วอ่ะ ผมเรียกลูกคิ้วแล้วกัน ง่ายดี ลูกคิ้วนะเก็บลูกคิ้วมานะครับ เพราะตอนเก็บตอนโยนมาเป็นลูกเหลี่ยมๆนะผมขอเล่นลูกคิ้วแล้วกัน ง่ายดี ตามมานะครับ <laughs> นี่ครับตัวนี้หลุมศพโจรสลัดนะครับ ให้เราเอาไอ้รูทเบียร์นะครับ ที่เป็นที่เราเก็บได้จากตรงที่เขาต่ออาหารนะครับ เพื่อมาราดนะครับ นี่ขอยกเป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งนะครับ สมมติเราเก็บ ไอ้ที่ผมบอกเมื่อกี้มานะครับ เราเดินมาตรงนี้นะครับเดี๋ยวตัว sniper มันจะยิงอัตโนมัตินะครับ นี่ครับ มันจะยิงอย่างนี้นะครับ แล้วมันจะปลดด่านอีกด่านหนึ่งนะครับ แล้วก็พอเราทำภารกิจเสร็จแล้วให้ เราเป็น6ด่านเราก็กลับไปหา ตัวนางฟ้านะ มันก็จะผ่าน แล้วเราจะได้ไอ้ลูกคิ้วมา6มาอันสุดท้ายนะครับ แต่เราต้องมี ลูกคิ้ว6อันแล้วก็ ไอเนี่ยไอสีม่วงๆเนี่ย ครบก่อนนะครับ ถึงจะผ่านนะครับ งั้นจะไม่ผ่านนะครับ แล้วก็ เนี่ยมันจะผ่านพอมา พอไปยิงตรงนู้นปุ๊บมันก็จะมีด่านไออย่างนี้ขึ้นมานะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าอันไหนผมลืมไปแล้วนะ น่าจะเป็นอันนี้มั้ง ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไร คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ขออภัยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ มาสอนวิธีผ่านด่านแล้วก็มาบอกสาเหตุที่ไม่ลงคลิปนะครับ คือไม่ผ่านด่านตรงนั้นนะครับ เลยไม่รู้จะลงคลิปยังไงนะครับ ก็ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะ สวัสดีครับ